กล่าวสรุปถึงนาม เนี่ยนะปัจจัยของรูปปัจจัยของนาม ปัจจัยของรูปธรรมทั้งหลายก็กรรมจิตอุตุและอาหารอันนี้ง่ายดีเนาะ ถ้าปัจจัยของนามล่ะ ก็แบ่งออกเป็นสองคือสาธารณะกับอาสาธารณะ สาธารณะแปลว่าทั่วไปปัจจัยที่ทั่วไปของนามธรรมทั้งหลายคือทวารและอารมณ์เนี่ยนะทวารเป็นที่ไหลเข้าไหลออกแห่งจิต อารมณ์เป็นที่จิตท่องเที่ยวล่องโลดแล่นไป เป็นไปตามอารมณ์ต่างๆตามทวารต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นสาธารณปัจจัยของนามธรรมทั้งหลาย ส่วนปัจจัยที่ไม่สาธารณะเนี่ยนะ ก็มาแบ่งจิตโดยชาติต่างๆก่อนชาติกุศลชาติอกุศลชาติวิบากและกิริยา ชาติกุศลมีอะไรเป็นปัจจัย จักสี่เป็นปัจจัยคือไล่ดังนั้นนะ จริงๆถ้าไล่มาให้ดีก็คืออดีตมีปุพเพกตปุญญาตา ความที่เขามีปุพเพกตปุญญาตาเขาจึงได้เกิดในประเทศถิ่นฐานที่ สมควรเมื่อได้เกิดในประเทศที่ถิ่นฐานสมควรแล้วเขาได้มีโอกาสคบสัตบุรุษได้พบสัตบุรุษ เมื่อมีโอกาสพบสัตบุรุษทั้งหลายเขาจึงได้ฟังธรรม เมื่อเขาฟังธรรมแล้วนะการฟังธรรมที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ทำให้เขามีโยนิโสมนสิการ อย่างข้อความใน อวิชชาสูตรตัณหาสูตรที่พระองค์ตรัสว่าโพชฌงค์ทั้งหลาย นะหรือวิชาวิมุตติก็มีอาหารใช่ไหมถ้าพูดถึงระดับคุณธรรมระดับสูงเนี่ยนะวิชาวิมุตติก็มีอาหารอะไรเป็นอาหารของวิชาและวิมุตติ กล่าวว่าโพชฌงค์เป็นอาหารโพชฌงค์เจ็ดที่สมบูรณ์เนี่ยนะย่อมนำมาซึ่งวิชาและวิมุตติแล้วอะไรเล่าเป็นอาหารของโพชฌงค์เจ็ด บอกว่าสติปัฏฐานสี่เป็นอาหารของโพชฌงค์เจ็ด อันนะ สติปัฏฐานสี่มีอะไรเป็นอาหารท่านบอกว่ามีสุจริตสามกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเป็นอาหารของสติปัฏฐานสี่ สุจริตสามก็มีอาหารอะไรเล่าหนอเป็นอาหารของสุจริตสาม อินทรีย์สังวรอินทรีย์สังวรเป็นอาหารของสุจริตสาม แล้วอะไรเป็นอาหารของอินทรีย์สังวร อันนะสติสัมปชัญญะแล้วอะไรเป็นอาหารของสติสัมปชัญญะ โยนิโสมนสิการอะไรเป็นอาหารของโยนิโสมนสิการ ความที่เป็นผู้มีศรัทธาทำไมเขาจึงมีศรัทธา เพราะเขาโยนิโสมนสิการ เพราะเขามีการฟังธรรมเมื่อเขาฟังธรรมที่บริบูรณ์ทำให้เขามีศรัทธาเมื่อมีศรัทธาเขาจึงโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการน้อมไปในทานกุศลบ้างน้อมไปในศีลกุศลบ้างน้อมไปในสมถะและวิปัสสนาเป็นต้นบ้าง มันนี่สิ่งเหล่านี้คือปัจจัยแห่งกุศลธรรมทั้งหลายมันถ้าไล่ให้ละเอียดถอยหลังไปอีกว่าแล้วอะไรเป็นปัจจัยให้เขาฟังธรรมล่ะก็คบสัตบุรุษอะไรเป็นปัจจัยให้เขาได้คบสัตบุรุษเขาก็อยู่ในประเทศที่สมควรทำไมเขาจึงได้อยู่ณที่นั้นนั่นล่ะ นะเพราะว่าเขามีบุญเก่านะมีปุเพกตปุญญาตาเป็นผู้มีบุญอันสั่งสมไว้แล้วอะไรเป็นเหตุให้เขาได้ทำบุญแต่ปางก่อน อัตตสัมมาปณิธิเพราะเขารู้จักตั้งจิตเอาไว้โดยชอบเขาได้ตั้งจิตเอาไว้อย่างที่เราไปสวดไปสรรเสริญพระพุทธคุณแล้วตั้งความปรารถนาใช่ไหมขอให้ได้เกิดในสถานที่ดีได้คบพระพุทธเจ้าได้ฟังพระสัทธรรมของพระองค์นะเป็นต้นเนี่ยนะอันนี้คือความอัตตสัมมาปณิธิเป็นการตั้งความปรารถนาโดยชอบประกอบด้วยธรรมเป็นการตั้งความปรารถนาที่น่าสนับสนุนส่งเสริมการตั้งความปรารถนาเหล่านั้นเป็นปัจจัยอย่างดีของกุศลธรรมทั้งหลาย แล้วปัจจัยของอกุศลล่ะ ก็นัยยะเดียวกันใช่ไหม เรากล่าวว่าภวะตัณหาก็มีอาหารอะไรเป็นอาหารของภวะตัณหา อวิชชา อวิชชาเป็นอาหารของ ภวะตัณหาแล้วอะไรเป็นอาหารของอวิชชาเล่า นิวรณ์ห้าแล้วอะไรเป็นอาหารของนิวรณ์ห้า ทุจริตสามอะไรเป็นอาหารของทุจริตสาม อะไรเป็นอาหารก็เพราะไม่สำรวมอินทรีย์ทำไมไม่สำรวมอินทรีย์ล่ะ ก็ไม่มีสติสัมปชัญญะทำไมอ่ะก็เจริญสติสัมปชัญญะซะสิ ไม่ได้เพราะไม่มีโยนิโสมนสิการก็โยมนิโสเอาสิ ไม่ได้เพราะไม่มีศรัทธาเอาทำไมไม่มีศรัทธา ก็ไม่ได้ฟังธรรมอะไรเลย แล้วผ่านหูล่ะมันเหมือนกันนะไอ้ผ่านหูเฉยๆก็ถือว่าไม่ได้ฟังเนาะ เอาแล้วทำไมไม่ฟังล่ะ ก็ไม่คบสัตบุรุษทำไมไม่คบสัตบุรุษ เพราะว่าไปเกิดในที่ที่ไม่สมควรถึงเกิดในที่สมควรก็หนีไปอยู่ในที่ที่ไม่สมควรต่อไปนั่นนะทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะไม่มีปุเพกตปุญญาตา ไม่ได้สั่งสมบุญอะไรไว้เลยไม่มีการตั้งจิตเอาไว้โดยชอบธรรมเลยพันพวกนี้ตั้งจิต แสวงหาเหตุแห่งบาปแสวงหาเหตุแห่งอกุศลอย่างเดียวสิ่งเหล่านี้ก็ชื่อว่าเป็นปัจจัยแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายปัจจัยแห่งวัฏฏะทั้งหลาย แล้ววิบากการเกิดขึ้นณภพภูมิต่างๆอะไรเป็นเหตุให้เกิดตามที่ต่างๆให้ปฏิสนธิอย่างลงในนรกให้ปฏิสนธิอย่างลงในเปรตในเดรัจฉานในหมู่มนุษย์และเทวดาพรหมโลกอะไรเป็นเหตุให้ปฏิสนธิณที่นั้น กรรม กุศลกรรมทั้งหลาย ให้เกิดในสุคติโลกสวรรค์รูปฌานอรูปฌานทั้งหลายทำให้เกิดในสุคติพรหมโลกอกุศลกรรมทั้งหลายเป็นปัจจัยให้เกิดในนรกเปรตอสุรกายและเดรัจฉานทั้งหลาย อันนี้เป็นปัจจัยแห่ง วิบากนะวิบากที่จะเกิดขึ้นเพราะมีกรรมเป็นปัจจัย แล้วอะไรเล่าเป็นปัจจัยแห่งกิริยา ก็คือภวังค์ทั้งหลาย อย่างอาวัชนะจิตในปัญจทวารที่จะเกิดขึ้นมีอตีตภวังค์เป็นอนันตระปัจจัยให้ เป็นอนันตรูปานิสยปัจจัยเป็นนัตถิปัจจัยเป็นวิคตะปัจจัยให้แก่อาวัชนะทั้งหลายอตีตภวังค์ที่ดับไป เป็นปัจจัยที่สำคัญต่ออาวัชนะทั้งปัญจทวาราวัชนะและมโนทวาราวัชนะของเราทั้งหลายมีชาติกิริยาอยู่สองดวง อันนั้นคือ ปัญจทวาราวัชนะกับมโนทวาราวัชนะที่เหลือไม่บุญก็บาป ไม่บุญบาปก็เสวยผลบุญผลบาปก็สลับคละเคล้ากันไปอย่างนี้ อันนี้เป็นปัจจัยของอะไร ของกิริยาทั้งหลายพันกิริยาทั้งหลายก็มีภวังค์เป็น ปัจจัย ส่วนธรรมะห้าอย่างมีกรรมเป็นต้นคือกรรมจิตอุตุและอาหารนี้เป็นปัจจัยแก่รูปธรรม ในปัจจัยสี่อย่างนั้นกรรมที่เป็นอดีตนั่นเทียวเป็นปัจจัยแก่รูปที่มีกรรมเป็นสมุฏฐาน นะเพราะฉะนั้นอย่าง รูปที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานเช่นอะไรเช่นตาหูจมูกลิ้นกายและใจหัตถยะเนี่ยนะภาวะรูปชีวิตรูป สิ่งเหล่านี้อาศัย กรรมในอดีตเป็นปัจจัย เช่นว่าถ้าตาบอดแล้วเนี่ยไปเที่ยวทำบุญจุดประทีปแสงสว่างแล้วตาจะสว่างคืนได้ไหม นะทำถ้าตาแตกหมดแล้วอย่างเงี้ยทำได้ไหมไม่ได้เพราะว่ากรรมในอดีตชาติเป็นปัจจัยให้มีตาในชาตินี้มันถ้าจุดแสงสว่างประทีปให้สว่างสวัย โน่นแหละจะรอสว่างอีกทีก็ชาติหน้าโน่นแหละ ว่าหูก็เหมือนกันนะหูเนี่ยอาศัยกรรมในอดีตเป็นปัจจัยให้จะทำบุญด้วยเสียงอันไพเราะขนาดไหนถ้าหูหนวกไปแล้วก็ หมดสิทธิ์ ทีนี้ต่อไปนะว่า กรรมในอดีตเนี่ยเป็นปัจจัยจึงมีหูเพราะกรรมในปัจจุบันเนี่ยที่ทำอยู่ก็เป็นปัจจัยให้มีหูในอนาคต จมูกในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นผลของกรรมใน อดีตมันกรรมในปัจจุบันก็ทำให้มีจมูกในอนาคตกรรมในอดีตเป็นปัจจัยให้มีลิ้นในปัจจุบันกรรมในปัจจุบันเพื่อให้มีลิ้นต่อไปในอนาคตร่างกายของเราส่วนที่เป็นกรรมชรูปเกิดจากกรรมในอดีตกรรมที่ทำใหม่เป็นปัจจัยให้แก่ กรรมชรูปคือกายที่จะมีต่อไปในอนาคตหทัยทั้งหลาย เกิดจากกรรมในอดีตภาวะรูปก็เกิดจากกรรมในอดีตอิทธิภาวะปุริสภาวะก็เกิดจากกรรมในอดีตเป็นปัจจัย ชีวิตรูปก็อาศัยกรรมในอดีตเป็นปัจจัยนะถ้าชีวิตตินทรีย์แตกดับทำลายแล้วก็ ไม่ได้ใช่ไหมจะทำบุญยังไงก็ไม่ฟื้นเหมือนกันเถอะถ้าชีวิตอินทรีย์ดับจริงๆอันนี้ลักษณะของกรรมชรูปเป็นอย่างนี้ ส่วนจิตที่กำลังเกิดเป็นปัจจัยแก่รูปที่มีจิตเป็นสมุฏฐาน แปลว่าจิตในอุปาทขณะ จิตในอุปาทขณะเว้นทวิปัญจวิญญาณจิต10จิตในอุปาทขณะทุกดวงเป็นปัจจัยแก่รูปที่มีจิตเป็น สมุฏฐานเนี่ยนะเป็นปัจจัยแก่รูปที่มีจิตเป็นสมุฏฐาน ในอุปาทขณะเลยนะแม้แต่ภวังคจิตที่เกิดขึ้นก็ทำจิตตชรูปแต่ทำจิตตชรูปสามัญ เช่นอะไรบ้างสามัญหายใจอย่างเงี้ยนะจิตตชรูปเกี่ยวกับการหายใจทำให้เลือดไหลเวียนเป็นต้นถ้าลองจุติถ้าลองจิตมันไม่เกิดสิหัวใจยังปั๊มอยู่ไหม หัวใจก็เลิกปั๊มถ้าหัวใจเลิกปั๊มระบบไหลเวียนของเลือดยังเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นจิตเหล่านั้นที่เกิดขึ้นถือว่ามีผลต่อ หัวใจทำให้หัวใจปั๊มทำให้ลมหายใจเข้าออกระบบการไหลเวียนของร่างกายก็เป็นไปได้ทีนี้ถ้าชวนะจิตก็ทำจิตตชรูปแรงกว่าใน ภวังคจิตถ้าโทสะมูลจิตเกิดขึ้นยิ่ง โอ้หัวใจนี่เต้นแรงมากเลยนะเริ่มผิดปกติใช่ไหมถ้าเต้นมากเต้นมากกลายเป็นโรคหัวใจไปเลยนะเพราะมันประทุษร้ายที่อยู่นะโทสะนี้เผาที่อยู่ของมันเอง พันจิตในอุปาทขณะนะเว้นทวิปัญจวิญญาณจิตทำจิตตชรูปแต่จะกล่าวโดยละเอียดพิสดารอีกครั้งก่อนที่จะถึงอุทยพยายานจะได้กล่าวอีกครั้งหนึ่งแต่ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ เสพคุ้นเสพคุ้นไปก่อนเนี่ยนะให้ได้ยินผ่านหู สังเกตอย่างหนึ่งนะว่าคัมภีร์เนี่ยท่านจะไม่ยัดเยียดอะไรทีเดียว ถ้าดูตามลักษณะคัมภีร์นะท่านจะเริ่มให้เราคุ้นเคยเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆทีละเล็กทีละน้อยในที่สุดท่านก็จะวางละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นโดยลำดับอันนี้เราก็ฟังนะท่านก็ให้ในเอาไว้หน่อยว่า อุปาทขณะของจิตนี้ทำให้เกิดจิตตชรูปจิตตชรูปที่เกิดขึ้นก็อวินิโพครูป8บางครั้งก็มีเสียงเกิดร่วมด้วยบางครั้งก็มีวิญญัตเกิดร่วมด้วยบางครั้งก็มีวิการรูปเกิดร่วมด้วย ส่วนอุตุและอาหารเป็นปัจจัยในฐีติขณะคือขณะที่ตั้งอยู่แก่รูปที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานและรูปที่มีอาหารเป็น สมุฏฐานเนี่ยนะตรงๆแล้วนะตัวอาหารไปสร้างอาหารชรูปอุตุสร้าง อุตุชรูปคำว่าอุตุเป็นชื่อของเตโชธาตุที่อยู่ในกลาบต่างๆเตโชธาตุที่อยู่ตามกลาบต่างๆกลุ่มต่างๆนั้นเป็นปัจจัยแก่อวินิโพครูปทำให้อวินิโพครูปเกิดขึ้นนี้เรียกว่าอุตุสมุฏฐานอาหารที่บริโภคกินดื่มเคี้ยวลิ้มเป็นต้นเป็นปัจจัยแก่รูปที่มีอาหารเป็น สมุฏฐาน รูปที่เกิดจากสมุฏฐานสี่เกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำจุนแก่กันและกันช่วยเหลือแก่กันและกัน นะ กรรมชรูปอุปถัมภ์จิตตชรูปอุตุชรูปและอาหารชรูปจิตตชรูปก็อุปถัมภ์อุตุชรูปอาหารชรูปและกรรมชรูปอาหารชรูปก็อุปถัมภ์แก่กรรมชรูปจิตตชรูปอุตุชรูปอุตุชรูปก็อุปถัมภ์แก่ กรรมชรูปจิตตชรูปและอาหารชรูปสิ่งเหล่านี้เกื้อกูลอุปการะช่วยกันและกันกายนี้จึงดำรงอยู่ได้กายนี้จึงเป็นไปได้เนี่ยนะอยู่ได้กี่ปีดี บางคนก็ปีหนึ่งบ้าง2 ปีบ้าง10 ปีบ้าง20 50 70 80 100 ปีก็มีเกินกว่า100ก็มีอยู่บ้างแต่ไม่มากนัก นะเพราะว่าเกิน100แล้วท่านบอกว่าอีกหน่อยก็ ล้อมใหม่เนี่ยนะสร้างใหม่แล้วกรรมชรูปก็เกิดใหม่เว้นแต่พระอรหันต์ทั้งหลาย นะท่านบอกว่าโอ้ปลงภาระสักทีหนึ่งเนี่ยนะปลงภาระเลิกสร้างภาระเลิกสร้างขันธ์ห้าสักทีหนึ่ง ท่านผู้ที่กำหนดปัจจัยก็ดังที่กล่าวไปเนี่ยนะกล่าวไปถึง ปัจจัยของนามและของรูปปัจจัยของนามคือสาธารณะอสาธารณะปัจจัยของรูปก็คือสมุฏฐานสี่สมุฏฐานสี่ พระโยคาวจรผู้นั้นครั้นเห็นความเป็นไปตามปัจจัยแห่งนามรูปอย่างนี้แล้วก็ย่อมพิจารณาเห็นว่านามรูปนี้ในกาลบัดนี้เป็นไปตามปัจจัยฉันใด ใช่ไหมชาติเราชาติปัจจุบันนี้นามทั้งหลายก็เป็นไปตามสาธารณปัจจัยอสาธารณปัจจัยรูปทั้งหลายก็เป็นไปตามสมุฏฐานสี่ฉันใด ในอดีตชาติที่ผ่านมาชาติแล้วชาติเล่าภพแล้วภพเล่า นามรูปทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยนะนามก็เกิดจากสาธารณปัจจัยและอสาธารณปัจจัยรูปทั้งหลายก็เกิดจากกรรมจิตอุตุและอาหาร ภพหน้าละชาติหน้าภพหน้าชาติหน้าของสัตว์ทั้งหลาย นามทั้งหลายก็เกิดด้วยสาธารณปัจจัยและอสาธารณปัจจัยรูปทั้งหลายก็เกิดด้วยสมุฏฐานสี่สังสารวัฏก็ไหลสืบเนื่องกันไปอย่างนี้จึงไม่สงสัยเรื่องรูปนามในอดีตชีวิตในอดีตไม่สงสัยเรื่องรูปนามขันธ์ห้าในอนาคตไม่สงสัยในรูปนามขันธ์ห้าในปัจจุบันพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าในอดีตก็กองทุกข์นั่นแหละที่มันเกิดขึ้นอดีตชาติจะชาติไหนๆก็ตามที่ผ่านมาก็กองทุกข์นั่นแหละมันเกิดขึ้นปัจจุบันชาติที่เป็นอยู่นี่ก็ก้อนทุกข์นั่นแหละมันดำรงอยู่เป็นไปอยู่ในปัจจุบันนี้อนาคตต่อไปก็กองทุกข์นั่นแหละที่มันจะเกิดขึ้นกองทุกข์อันนั้นไม่พ้นจากนามรูปหรือขันธ์ห้าขันธ์ห้าธาตุ18อายตนะ12ที่ไหลไปตามสังสารทุกข์นะวัฏทุกข์ก็เป็นไปอยู่อย่างนี้ นั่นก็ไม่สงสัยในอดีตในอนาคตในปัจจุบันก็จะละความสงสัย16ประการอันผู้ที่กำหนดปัจจัยได้อย่างนี้สาวไปหาว่าสังขารธรรมทั้งหลายปัจจุบันเกิดด้วยปัจจัยแม้ในอดีตสังขารธรรมทั้งปวงก็เกิดด้วยปัจจัยอนาคตต่อไปสังขารธรรมทั้งหลายก็เกิดด้วยปัจจัยผู้ที่มีปัญญาอย่างนี้จะข้ามความสงสัย รูปนามขันธ์ห้าในกาลสามได้ อันนี้วิธีที่สองนะพิจารณาโดยสาธารณปัจจัยอาสาธารณปัจจัย มาดูหน้า47ข้อ682กล่าวถึงปฏิจจสมุปบาทปัจจัยใน